สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้ลงตลาดบ้านเฮาเอง ตลาดบ้านคณาจารย์เมืองไซภูทอง แขวงสะหวันนะเขต อันมันสิมีอาหารแลงตลาดสดพี่น้องขายอันกับข้าว
มีน้ำใหม่พร้อม
มีน้ำไม้พร้อมบ่อะ
มาขายอยากบ่ได้ขายบ่กินเอง
สาวจิ มาอัน
มาขายอยากบ่ได้ขาย
สิมาหาซื้อแนวกินสิเป็นอัน
แซ่บบ่
อันแม่ใหญ่ว่าอยากกินกุ้งอยากกินกุ้งก็สิมาเบิ่งว่าคะแนนมันสิมีหรือบ่
แซ่บบ่น่ะ
ได้แหละนาย สบายดี
สบายดีท่านผู้ชม
อันจื้อได้บ่พี่น้องตอนเฮาร้องเพลงเจ้าเบ้เบ้
เอออยู่หน้าเนาะ อยู่หน้าเด้เนาะ
เอออัน
เป็นวัด
อิหยัง
เป็นวัดแห้งเดี๋ยวนี้น่ะเสียงจนบ่มี
ลืมลืมเอาเพิ่นนั่นตอนร้องเพลง
ตอนไหน
อันนี้ ซาบี้ เอาเปิดหน้าเลยก็ผู้สาวได้พี่น้องเอ้ย
บ่ ยันยันคนเห็น ถ้าโสด
สาวโสด ไพ่
วันนั้นไปถ่ายไปกินครับ
จับกล้องให้หน่อยก็
ถ่ายกับเขาวกินของกินไก่
อัดปากก่อนเด้อพี่น้องก่อนอื่นนะอัดหน้าก่อนไปไปเบิ่ง
จิหลอกจิหลอกก็มีได้จิหลอกก็มี
ไปเบิ่งว่ามันสิมีหยังกิน
ได้ยังเนาะมากินน่ะโอ้ยได้มันยังแหง
สตาร์
ได้สิ้นแหงเมื่อกี้
ได้สิ้นแหงบ่แม่นบ่แม่นของผู้เฒ่าบ่
สิ้นแหงไปเด้อไปกินสิ้นแหงน้ำกัน
อ่ะ ไปเอ้ยสิจับเอง ไป
สิ้น
มาพี่
เจ้าแล้วบ่
จับเองดีกว่า หาแนวกินแลงกันเด้อพี่น้องสิเอาหยังน้อ หอยแครง กินเฮ้ยกุ้งอีแม่ใหญ่ว่าอยากกินกุ้งกุ้งมันคือบ่สด
ชื่อนะแม่ กุ้งกุ้งสดหรือบ่สด
มันบ่สด
สดๆเลย ยังดิ้นอยู่ได้หันหากระต่ายของยานี่
สด
แม่นซะวะ มันคือหัวออกแหละ
อย่าสู้เว้านะพ่อค้าขี้ตัวนะเบิ่ง <laughs>
อืม
พ่อค้าปากหวานพี่น้องเอ้ยนี่นี่นี่พ่อค้าปากหวาน
เฮ็ดอะไรกินเฮ้ย
อันรอเบิ่งซะก่อนเด้อ
เอาเชิญ
แล้วจังสิมาซื้อซอย อันนี้นั่น
พักไร้สารพิษ
แซ่บได้พี่น้องอันนี้นะ
ออร์แกนิกบ่
อันเฮ้ยเพิ่นเอิ้นหยังเกาะพี่น้องทางฝั่งไทยนะ
กวางตุ้งกวางตุ้ง
กวางตุ้งบ่เออบ้านเฮาผักกาดดอกผักกาดซ้อม
ผักกาดซ้อมซ้อม ผักกาดดอกผักกาดซ้อมผักกวางตุ้ง
อ่า
อืมบ้านเฮาเอิ้นเนาะ
เพราะว่า
พักปลอดสารพิษ
ผักปลอดสารพิษได้นี่นะฮู้กุมปุงป่อง
โอ้ยตาก็สิบ่ได้มื่นแล้วเดี๋ยวนี้ สิมื่นน้อยหนึ่ง
มักถั่วก็ม
ปะขึ้นเบิ่งเทิงีปะ ไผ
อาหารบ้านเฮา
หรือมึงสิจับกล้องให้เอื้อย อะ จับให้เอื้อยนี่เด้อ
จะจับกิน
เออบ่ต้องอันพักดอกอะ
เออเอาเอากาแฟข้ารถเฮา
เปิดบ่อันไหนเขาลักไปเด้อไปมะ เออ สอนอ่านวิธีจับกล้องก่อนพี่น้องเอามือเอาตัวนี้ใส่นี่
ไปไป
โอเคไหม หาลองเบิ่งแนวกินซะก่อนเนาะ ทำของตา
เปิดนี่เปิดนี่
แซ่บ รอเบิ่งก่อนเด้อรอเบิ่ง
น่ะเลือดก็มีนะ
เรื่อย
เฮ้ย
ถ้าสองตามันก็ลายแล้ววะเนาะ ไปเบิ่งก่อนเด้อ แตงเขาซื้อแล้ว
ไหทองค
นี่ยัง
ฮะ
ให้ไปเบิ่งกุ้งปะ
มันมียังข้างในน่ะ
มีขนม บ่ได้ทอนผู้ละห้าบาทพอดีเลย
จ้าไปโทษค่ะคือพูด
คือสิงานดูขนาดเนาะเฮ้ยปีนี่เนาะ
ไหน อื่นเนาะ
เก้าบาท
เออนะกับมาฮอด
โอ้เป็นมือถือส่วนตัวเลยเนาะคนนี้เนาะ
มาหลอดซื้อแนวกินก่อนเลยนะ อันมือกล้องก็ไม่ใหม่นะเลย
นี่คือกล่องยังบ่มี
มีลายแนวอยู่ด้วยพี่น้องเลย
สามสิบห้าเย็น
นี่ ให้เห็นแล้ว นี่แนวสิกินนะ ซื้อน้ำบ่ค่ะปากหวานก่อน แซ่บอยู่ว่านี่นะ เท่าไหร่ สองร้อยสี่สิบ เนาะ กุ้งสดๆได้ตัวนี้ งาม สองร้อยสี่สิบบาทจ้า ซื้ออันเพราะว่าอันแม่เราอยาก เมื่อคืนนี้เมื่อวานนี้ไปร้องเพลงมา เฮ้ย
อายกอง
มาพี่ มาหาเองพี่ เจ้าลง
อายกอง
พวกมึงสิอายเห็นหยัง
หมูบางอย่างกินโป๊ะลง
มึงก็ว่าเขาก็เป็นหมู่กูแน่อีเน่ามึงว่านี่
ได้ยินเสียงโป๊ะลง
ไปดอกมึงอยู่หัน
มาโลด นายซาดหมู่นะพี่น้องเลย อันเห็นฮะน่ะคือเห็นผีนี่
ใส่ดินี่
นั่นเด้โหงามๆนั่นแหละ ถ้ามันเห็นเฮาคือเห็นผีนี่ฮะครบโลด
ไปเอาเลือดไปก่อนนะ
บ่แม่นหยังเลย
เลือดก้อนหนึ่งมาเนี่ย
คันจับกล้องมานะเขาคือเห็นผีเนี่ยเขาก็พบแต่แซว <laughs> เขาไม่อยากเขากล้องน้ำเฮาเออ แต่หลอนเท่านี้วะ ใส่ใหญ่บ่นี่นะฮะฮะ เนาะ เอาเองตามสบายหรอเนาะ เลือกก่อนเด้อพี่น้องเลย
ลงง่ายใส่แน่กระเปียกกับเลือดก้อนหนึ่งเลือดซองมาหน่อยสิบพัน ก้อนละหาพันสองก้อนเนี่ยแล้ว
อันตะกี้เคยไปเลี้ยงกุ้ง เคยไปเลี้ยงกุ้งอยู่จังหวัดจันทบุรีพี่น้องเลย ตอนเขาไปเลี้ยงกุ้งเนาะคือบ่ได้อยากเนาะเอาใหญ่ เปิดมาบ้านบัด อยากกินกุ้ง
รับเลยกระเปียกเลย
ว่าแล้วคันเฮาเฮ็ดหยังอันอยู่กับหยังอะมันก็บ่อยาก
สาม สามสิบเป็นห้าสิบบาทของเรา
เอาไปเฮ็ดอันน้ำจิ้มเนาะลาบกิน โอ้ เอาผักกะหล่ำให้ในลูกเอาผักกะหล่ำหัวหนึ่ง โลหนึ่งหลายอยู่บ่กุ้งบ่
นี่ เป็นร้อยห้าสิบเนาะ
ยัง หัวเดียวนะเก้าขีดคุณบ่ เก้าขีดนะมันจะพันบาทนี่
แป้งได้ซาบาท แทนหยัง
ขีดละพันพี่น้องเว้ย
กินเป็นหยัง
กินดูลูกเบาๆเด้อ
เต็ม
เอาคือออกไร
เจ้าเด้อวันนั้น
โลหนึ่งบ่
เด้อ ถ้ามา
แม่นเลยนะ
กิจการ
ไม่ค่ะต้องมาหมื่น
มีไผแน่สร้างบอกมาดู
กำออกกำหนึ่งพอดีเลย
ไผแน่ไผแน่จะคนคนละมือสิผ่าหอมน่ะ
ซามาเก็บเอาบักลาย
อุ้ยผู้ขา ฮะ แสดงว่าเจ้าโฮมกินหอมเขาหลอกก่อน
กุ้งบ่เฮา
อืม
ไข่เอาบ่ปลาบึก
แตงทงซาบาทได้จ้า
ปลาหมึกหยัง
เก้าบาทสลีนะ
ปลาหมึกหยัง
พันเนาแตงโม
มื้อหน้าจึงกิน
แตงโม
เงินบ่หลาย
กินแต่กุ้งนั่นแหละ
เงินบ่หลาย
เลือดก้อนหนึ่งแน่
โอ้ยใจกินมื้อใหม่เลยบ่
เนาะ เลือดแตงโมก้อนหนึ่ง
จ่ายเป็นเงินบาทจ้ะพี่น้อง ถ้าดอกเป็นเงินกีบมันสิหลาย ร้อยหนึ่งบ่ สองร้อย บ้า เก้าพันก็เก้าพันตัว
พี่พี่แซลมอน
นี่เงินพันก็มีนี่ จะกับบรุษให้ลูกให้หลานบ่
สิบแปดพัน
แถมเลยมาเบิ่ง
สิบแปดพันทั้งสมอนน่ะ
กุ้งนะคือบ่แถมเลย
เอา
เอาน้ำจะนางอยู่จังเนี่ยเอา
มันของแถม
นี่บอกเงินแตงโมสิบแปดพันมาหาสิบเลย
ถ้าบ่แถมมันบ่แซ่บ มาคืนหรือก็อยากได้มาพริกดิบง่าย
สิบแปดพันไปหาสิบ
พอยังทอนคืนแล้วก็คือเลี้ยงนี่สวยงาม
เอามาพริกอันนั้นบ่พอ
ใบหาพันต้องใบหาพัน
ได้แล้วจ้ะพี่น้อง
เอาพริกก็ได้ปะ
ตามคุณแม่อยากเลย
หาพัน
เบิ่งหมกพริกด้วย
อันนี้
ถามเรา ของเราซื้อสิบแปดไม่หาสิบโอ้ยกูเจ็บสินนี่
แพงอยู่บ่ เดี๋ยวไปซื้อซอยพระเจ้าอีกที เราจะมาเอาลูกชิ้น เลาะเบิ่งกันเด้อพี่น้องเลาะเบิ่งตลาดกันจ้า แม่นุ่มเจ้าขายหยัง
ขายอันนี้แน่ขายอันนี้แน่
เท่าใดอันนี้นะ หอยเดือพี่น้อง
ขนมซอย ย่าบุญมี
ขนมเฮาอยากได้หมักพริกของไผหมักพริกนะ
ยายเอิ้นยังลืมยังอยู่บ่
หมักพริกเจ้าบ่พริกไม่ใหญ่บ่ ยานุ่นหลาบ่ ยานุ่นหลาหมักพริกแค่แน่จานได้ใด ห้าพันบ่ ห้าพันคือเก่า ซื้อหมักพริกกันเด้อพี่น้องไปเฮ็ดอัน แจ่วอันนั้นมัน แจ่วอัน ถือเอาอีกละ มาผิดก่อน ไป ขายในใดบ่อนเขาใส่เจ้าของนะ
ขายเป็นขีดเฮ้ยหอม
ฮะ เจ้าของสมปลาอยู่ไส เบิ่งกันเด้อพี่น้อง สมปลาตอนเอ้ยบ่แม่นอิหยังก็สมปลา ตัวนี้สมปลาตอน หาแม่ค่ะ ขายได้ใด
สองร้อย
บอกว่าเอาฮอดปานนั้น ขีดหนึ่งสองขีด
ขีดหนึ่งเท่าใด เก้าบาท
สองร้อยบ่ได้พี่น้องเอ้ย บ่มีแนวถือ
แม่ปลาตองนะฮัน
ติดบังดู ขีดหนึ่งสองขีดนะมันได้ซ้ำใด เท่าใดอันนั้นนะ สี่สิบบาท สองบ่ แถมเนี่ยกว่า มีเงินบาทบ่ละบาทนี่ฮะ ว่าเป็นเงินบาทอีกแหละคือบ่เอาหาพัน <laughs> คือบ่ว่าถือหาพันคือตะกี้เนาะ ก็สิมีแต่ของอัน
หาหมูผมเบิ่งหมูก่อนนะ
ลุง ซื้อหยัง
เลยยะ
งามเด้
บ่
บ่มีแนว บ่มีแนวก็โง่คืน ได้แล้วเราได้กุ้งได้หมักพริกได้อ่าสมปลา เดี๋ยวไปซื้ออันนี้ก็ เอาอันฮอทดอกเอาอันนี้ให้แน่ซื้อซอยปลาก่อน เอามาให้เทพไทยก็ เอาสีเหลืองเอาสีพันเด้อปะ
สีเหลืองบ่สีเหลืองเหลือหาพันแล้วก็มีสีอื่น
เออเอากุ้งใส่กับอันนี้เด้มันมักอันนี้นี่นี่ เออเอาใส่ เมื่อฝากลูกชายก็ เทพไทย เพิ่นบ่ได้ลงมาตลาดบ่มื้อนี้นะ
บ่บ่เห็น
ยังบ่เห็น ยังบ่ได้ฮอดบ้านฮอดเฮือนพี่น้องเอ้ย
ตลาดก่อน
เออมาแต่อัน มาแต่อันบ้านนาโมง เกี่ยวข้าวซอยบอย
เอาตัวงามนี่แถมเด้อ
โอ้ยขอบใจหลายๆหาก่อนแม่นเบิดแล้วบ่เงินน่ะก็ได้
เอาเงินคนมา
บ่แม่นมันเบิดแล้วบ่จ้า ซื้อหยังเบิดแล้วเฮาซื้อกุ้งแล้ว มีอยู่ ข้าวปุ้นกับ
แถมพักหลายๆร้านชายหลาย
ชูว่าวลาย <laughs> เทื่อหน้าก่อนสิซื้อซอย
อย่าย่างฉันมาเด้อ
ถ่ายเอาแม่นมก่อน แม่นมยิ้มงามๆแน่แม่ใหญ่ล่า
ยิ้มยัง
<laughs> ซื้ออันอันนี้ซอยเพิ่น
อันนี้บาลูน
สวัสดีป้าลุงแล้วลูกสวัสดีป้าลุงงามๆงามๆนี่
บาลูน
อัน มาฮอด เทพไทยกะฮะกะมาฮอดแม่ ของกินเพิ่นอยากกินนมเอาแท่งดูแท่งเป็นบ่ อยากกินนมพี่น้องเอ้ย ฮะ แล่นมาหาแม่กินนี่ กินฮอดแม่บ่เมื่อคืนนี่แม่บ่ได้มาหอมแก้มแม่ไหม อือหือบ่เห็นเอาใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่ <laughs> เอาใหม่หอมแก้มแม่นี่ไหมเร็วๆ <laughs> คิดฮอดแม่ไปมือหนึ่งสองมือก็คิดฮอดแม่โอ้ นมเบิดแม่ใหญ่วะ พอดีนมเบิดเนี่ยแม่ไปนั่น นมเบิดแม่ใหญ่แล้วก็ไปซื้อมาให้แพ็คหนึ่ง ไปซื้อในห้างมาให้เพราะว่าสุปนีสิซื้อไว้เป็นแก๊ส แต่พอดีมันเบิด <laughs> แม่ใหญ่อยากกินลูกชิ้นบ่ เอาแบบไหน ไม่กับเขามาได้ไหม เจ๊กอีย่างย่างอยู่นอกกูมากินน้ำร้านอยู่เขามาในพี่ ก็ได้อันลูกชิ้นมาฝากเพื่อน โอ้กินนมแล้วก็วีทิมอันส่งกับเสือนะนะน้อยๆหนึ่งเห็นแต่ดากนั่งลง อ่ะกินบ่นี่
ใช่ไม่ได้
เออให้แม่ใหญ่อันนี้นะ
กินแน่ กินน้ำแน่
กินพากันกิน ถ่ายเอาร้านกูก่อนมาฮอดแล้ว เอ้ยดีใจป้ามาฮอดเทือนแล้ว เพิ่นก็หัวนะมึงเนี่ยกว่าล้านน้อยพี่น้องเอ้ยเป็นตาสั่งคักแม่แม่เฮามานะดีใจ เบิ่งแล้วเพิ่นก็เบิ่ง
ว่าลูก
คิกคักคิกคักคิกคักอยู่อะคิกคักคิกคักคิกคักกินน่ะน่ะน่ะ
ยิ้มเจ้าเล่ห์เจ้าเล่ห์
บ่แม่นอีป้าอันเบิดอยู่ในตลาดบ่บ่ได้ถามบ่ว่าเบิดแล้วในตลาดหรือยัง
เอาถามอยู่
ไผไผพาออกมานี่ดูลูก
กินนมแม่
สิเอาอยู่เงินน่ะ
เออจำสมองอยู่
ได้เงินมาแล้วพี่น้องเอ้ยไปร้องเพลงเมื่อคืนนี่ก็บ่หลายดอกก็สิมาปันกันใช้
มึงเนี่ยมึงเบิ่งทรงผมกูนะ
หลังจากอันนั้นไปซื้อ
สี่เป็นบุคยาทรงผมไม่ดูอ่อนมึงเบิ่ง
ไปซื้อกุ้งซื้อหยังลงตลาดซื้อแนวกินสู่
มันหล่นเป็นกำเป็นกำเป็นกำ
สู่คุณแม่กินจ้า
กินแต่แม่นก็ได้
อีแม่
สวัสดี
ก็สิมาปันเงินให้คุณแม่แน่ผู้เอาหลานอยู่เฮือน
ประเทศไทยว่ากันตะวันสบายดีแล้วบ่ลูก
อ่า
สบายดีป้าลุนนะบ่ลูก
อะไรฟ้าออกมานี่ดูลูก
อ้าว
สิเอาอยู่เงินนำแม่นี่นะน่า
เอาทุกไป
มานี่อันลูกสาวพี่น้องไปโรงเรียนหาเงินแต่ละมื้อกันนี่แหละให้มาหน่อยตัวนี้แหละกับผลน้อยๆนมกับเบิดพอนมอะสบายดีนะแหละบ่
นานะเกี้ยง
เอ้ยเบิ่งแก้มนะอันไพ่ออกมามาหน่อยแม่แม่พี่มาพี่จะไปซื้อเลขไม่ไงวะได้เงินว่างได้เท่าไหร่
นั่งกู
โอ้ยนั่งแน่เศร้าเมื่อยก็สู้เอาวงสู้ได้มาแล้วก็ปั่นกันหุ่นละร้อยสองร้อยก็อ้าวนะสู้เนาะ
ยังสิได้ ไม่กินแล้วนะ
โอ้ยมากับเบิดเลยเนาะเอาแบงงามๆให้แม่ใหญ่ก่อนแม่ใหญ่เอา
เอาผู้ไปกรุงเทพละพากมาให้ใช่แน่
เอาพูละ เอาพูละใบนี่ก็พอเพราะว่า
คนกรุงเทพได้ผ่ามาขอเงินนะไว้
ได้บ่หลายอ้าวให้แม่อันนี้
ขอเงินแน่
เอาเงินช่วยนุ่มหน่อย
สาธุเด้อให้ลูกห่างลูกมีเด้อสั่งลูกปลุกขึ้นเด้อเงินโศก
ให้
เงินโศกเงินหมาน
เงี้ยให้กิน
เอาอยู่บ่
ให้แม่เด้อสาธุ
อันนี้ให้มือกล้อง
ให้ร่ำให้รวยสั่งลูกปลุกขึ้น
ลูกสาวละไปกินโรงเรียนเด้อลูกเด้อ
เพราะว่า
เบิดแล้วนี่สามแสนแหละพี่น้องเอ้ยสิเหลือยังนี่
เขาก็อยากบอกเขาว่าเพื่อนเขาก็บอก
ข้างนอกบ่
เขาจะกินยัง
อ่าของนอกมาแล้วก็ปั่นกันก็เบิดแหละอันนี้เอาไปให้ตะวันตะวันเอาเงินบาทแล้วเงินกีบลูก
ไปเบิร์ด
เอาเงินบาทบ่ยังนี่บ่เงินบาทอีป้านะ
เฮ้ย อันนี้ส่วนของกูเด้อนี่เด้อของพ่อของต่างหากมาตัดยา
ของอีพ่อบ่
มีส่วนพ่อส่วนแม่
มีส่วนพ่อส่วนแม่อีกเด้
เขากำจนหยอ
เอาเงินบาทให้บักตะวันซื้อแพมเพิร์สเอา
คุณนายคุณนายผู้หญิง
อ้าว
ทุยา
เท้าเลยนี่
ทุยา
คุณนายมัน
มาปั่นกูเด้ออีน่ะมาของเพื่อนมันจะปั่นได้
ทุยา แหมอร่อยหนึ่งเอาอีแม่เอาไปให้อีพ่อได้ซะเอา
อืมขาดโอ้ขาดลูกกูเงินเลย
บ่ลาย
ตังเลยก็เอาเลยว่ะ
มากมากเงินนะ
แม่เอาให้พ่อเอาเงินบาทบ่แล้วเงินเก็บ
มันบาทละมั้ง
เฮ้ยเงินบาท
จะไว้ไว้บอก
เบิดลงตลาดทีนี้ก็เบิดสามสี่ร้อยเลยเหลือเหลือเทียบไทยเท่าไดซูหนึ่งร้อยสองร้อยสามร้อย
เบิ่งลูกเบิ่งเบิ่ง
เหลือไว้สามร้อยผู้ที่ขานมพี่น้องเอ้ย อย่างแต่
ลูกมันกินขนมเก่งๆอ่ะเลย
เหลือสองแสน
กินขนม
อ่ะโอเค
เขียบกุ้งขนมไข่ที่หนึ่งเลย
สรุปแล้วจ้ะ ได้ลงตลาดแล้วก็มาปันกัน
แป๊บเดียวเบิ้ลห่อเบิ้งเบิ้งดูเบิ้งขา
เบิดจ้ะ <laughs> มีแต่เอาสิไปให้กินบัดนี้ จบคลิปซ้ำนี้แล้วจ้าพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม สองสาวสุปนี channel แล้วก็สุปนีสีแก้ว official สองสองเด้อจ้าเด้อเป็นกำลังแรงใจให้น้องลาแน่
ไปยังกันบ่ลูก
อู้ยหากมาฮอด มาแต่เกี่ยวเขาสอยพี่บอยโอเคจ้ะ
นั่งเหรอนั่งนั่งให้แม่อ้ำมึงดู